สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นพลังงาน random ของคู่ที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็น guideline นะคะ ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นแล้วบางที เรื่องราวอาจจะตรงผลลัพธ์อาจจะ ไม่ได้ตรงทุกคนก็ได้ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ให้ใช้วิจารณญาณกันดีๆนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ฝากกดถูกใจ คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุข ความโชคดีเกิดขึ้นค่ะ อ่ะ เรามาดูพลังงานของเขาก่อนในตอนนี้นะ ยูเรนัส ยูเรนัสอีกแล้วเหรอ เนปจูน ยูเรนัส เนปจูน ยูเรนัสจะเหมือนดาวมฤตยูอะ มฤตยูของไทยที่ไทยเรียกดาวมฤตยูนะคะ ต่างประเทศโหราศาสตร์ตะวันตกเขาจะเรียกโฮรานัส อ่ะ ยูเรนัส ทีนี้ดาวยูเรนัสเนี่ยจะเป็นดาวเกี่ยวกับ แรงบันดาลใจความฝันเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะ อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยส่งผลต่อความการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงทางสังคม แล้วก็ ในเรื่องของ การควบคุมสัญชาตญาณของตัวเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ใน ลัคนาราศีหรือว่าลัคนาหรือในตัวตนเขามี หรือดาวราศีใน ดาวยูเรนัสเขาเป็นเกี่ยวกับธาตุลมเนี่ยเขาจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนใครนะ เป็นคนรักอิสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยตัวเขาเหมือนจะต้องละ เขาเรียกว่าอะไรอะละในสิ่งที่ยึดติดอะ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยจะชีวิตของเขาในช่วงนี้จะคาดเดาอะไรไม่ค่อยได้ พอพอนึกออกใช่ไหมคะ จากที่แบบว่าอันนี้สมมุติเฉยๆนะ แบบให้เห็นภาพ ปกติทุกวันเขามั่นใจมากเลยว่าเขาหาเงินได้วันละ หนึ่งพัน บาท แต่ว่า พอดาวมฤตยูดาวที่แบบ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันจะขึ้นลงขึ้นลงแบบคาดเดาอะไรไม่ได้สักเท่าไหร่ หรือบางทีในช่วงนี้เขาอาจจะต้องไปในสถานที่ที่ไม่เคยไป หรือบางทีก็เกี่ยวข้องกับ พวก บางทีเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเขาด้วยอะ่ะบางทีบางคนนะคะจะในสนใจในเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆไปเลยบางคนก็จะอยู่ในช่วงสนใจพวกแบบเอ่อเรื่องเร้นลับวัตถุมงคลอะไรอย่างเงี้ยเครื่องรางนะคะ ในในตัวของคุณเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ ดาวเนปจูน ดาวเนปจูนจะเป็นในเรื่องของ เอาคู่นะคะ จินตนาการหรือว่าจิตใต้สำนึกความฝันช่วงนี้คุณอาจจะมีการฝันบ่อยในบางคน เอ่อบางตัวคุณเองบางทีก็สนใจในศาสตร์ลึกลับศาสตร์ลึกลับบางทีก็จะเป็นการดูไพ่การดูดวงการดูโหราศาสตร์ บ่อยขึ้นบ่อยมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อแล้วก็เป็นดาวเนปจูนจะเป็นเกี่ยวกับพลังจิตวิญญาณและการรับรู้ของคนเราอะนะคะ อืมช่วงเนี้ย คุณจะช่างคิดช่างจินตนาการอาจจะจินตนาการเป้าหมายวางอนาคตของตัวเองหรือว่าแบบ ทำ vision board manifest อะไรอย่างเงี้ยด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ระวังจะบอกว่า ให้ระวังเรื่องหนึ่งก็คือการยึดอ่าการเขาเรียกว่าอะไรการเสพติดอะไรบางอย่างการหมกมุ่น อะไรบางอย่างมากเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดดาวเนปจูนเดินถอยหลังเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบมันไม่ได้ดีต่อตัวเองอย่างเช่นติดดูซีรีส์มากเลย แล้วมันก็ไม่ได้ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ว่า กลายเป็นแบบบางคนงานการไม่ได้ทำเลยมัวแต่ดูซีรีส์หรือแบบตื่นเช้าไปทำงานไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ให้ระวังใครที่มีความลับความลับจะถูกเปิดเผย หรือแม้กระทั่งแบบว่าคนที่มีความลับคนที่มีความลับกับเราด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ เปิดอย่างเคยพลังงานฝั่งเขาแล้วก็ พลังงานฝั่งคุณนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ หนึ่งดาบการตัดสินใจ The Star ในช่วงนี้อะ ถ้าในตัวเขาอะค่ะเหมือนเขาจะต้องมีเรื่องตัดสินใจในเรื่องของเกี่ยวกับการก้าวเดินไปข้างหน้า ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนพยายามตัดอะไรที่ทำให้ทุกข์ใจ ตัดอะไรที่ทำให้เครียดตัดอะไรที่ ทำให้ตัวเขารู้สึกว่า เขาไม่ก้าวไปข้างหน้า ทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อว่าเป็นไพ่ใบอะไรต่อนะคะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง แปดดาบอืม เดี๋ยวขอดูในฝั่งของคุณก่อนนะ ในตอนนี้ตัวคุณเหมือนพยายาม healing healing ฟื้นฟู รักษาสุขภาพจิตสุขภาพใจของตัวเองหลายคนในที่นี้ The Star เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการเอาตัวเองออกจากปัญหาทุกอย่าง บางทีคุณอาจจะมีในเรื่องของการเข้าสังคมน้อยลงแบบนี้ด้วยก็ได้ ถ้าที่ผ่านมาเฮ้ยคุณสังคมจ๋าเลย แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากปลีกวิเวก The Star เนี่ยเอาจริงๆเป็นไพ่ที่แบบว่าอยากปลีกวิเวกนะ เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยอยากรับรู้เรื่องราว ไม่อยากลุกขึ้นมาทำอะไร อยากอยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองอะสบายใจก่อน ทีนี้ในสิ่งที่เขาตัดเห็นในไพ่ก็คือในเรื่องของแปดดาบ แต่ตัดไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขาพยายามตัดอะไรอยู่ เป็นสิ่งที่ทำ เป็นสิ่งที่เขายึดติด แล้วก็เป็นกรอบความคิดที่เขาเชื่อ แปดดาบเนี่ยเป็นในเรื่องของการที่เขามีเรื่องค่อนข้างที่จะ บางทีเขารู้สึกเขาโดดเดี่ยวนะ เขารู้สึกโดดเดี่ยวเพราะว่าเหมือนกับเขาพูดกับใครไม่ได้ในเรื่องที่เขาแบบทุกข์ใจไม่ อืม เดี๋ยวนะคะ เขาเหมือนกับคนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองไม่ ไม่ดีพอด้วยอะบางทีเขาอะเหมือนจะต้องมีการแบบเริ่มงานใหม่หรือต้องทำอะไรบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเขาเอง แต่ว่าเหมือนมีความไม่สบายใจอยู่ในนั้น ตัวของคุณนะคะ พลังงานถามว่าในเรื่องราวของความรักบางทีหลายคนใน ในที่นี้เริ่มปลงแล้วด้วย เริ่มปลงกับการรอคอย เริ่มปลงกับการทำอะไรที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าดาวรู้สึกดิ่งอีกในหนึ่งคุณในช่วงเนี้ยบางคนก็กินเยอะหรือหมดค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องกินค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเหมือนแบบว่าถ้าเรื่องกินเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณแบบจ่ายได้แบบวันๆนึงหมดไปกับอะไรก็คือหมดไปกับเรื่องกินแล้วก็อีกในหนึ่งพลังงานคุณจะฟื้นขึ้นมาได้ถ้าเกิดว่าคุณเก็บบ้านให้โล่งหรือโต๊ะทำงานของคุณพลังในการทำงานของคุณนะคะจะฟื้นกลับมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะคะพยายามนั่งสมาธิคือการอยู่กับตัวเองอะอย่างน้อยสักห้านาทีหยุดคิดเรื่องราวต่างๆมันจะทำให้หลายๆอย่างหรือคุณเองมองเห็นทางออกแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็อีกในหนึ่งหลายคนในที่นี้อาจจะมีการแบบว่าศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับวิชาโหราศาสตร์แบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะดูไพ่ดูดวงหรือแม้กระทั่งดูแบบเอ่อเบิร์ดชาร์ตตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณจะเริ่มหันมาสนใจนะคะ ทีนี้ Justice อืม Justice เนี่ยเป็นในเรื่องของเขาอะ เป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้ดี ปัญหาคนอื่นนะคะ ได้ดีนะ เหมาะกับแบบเหมือนเป็นที่ปรึกษา เป็นตัวกลาง เป็นตัวกลางคอยให้คำปรึกษาแนะนำคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ แต่ว่าพอเป็นในเรื่องของตัวเองอะเหมือนตกม้าตาย เหมือนทุกอย่างความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดคุณถามว่าเฮ้ยทำไมเขานิ่ง เขาไม่ได้รัก ไม่ได้สนใจแล้วหรอ คือคนนี้เป็นคนที่แบบตัดสินใจเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเอง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักอะ จะโลเลลังเล แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์อะแย่ลง หรือความสัมพันธ์เหมือนถูกแช่แข็ง ตัวคุณเองอะ เอาจริงๆแล้วอะ ถามว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ถ้าเกิดคุณได้กลับมาฮีลเยียวยาตัวเองแบบแท้จริง เห็นคุณค่าในตัวเองแบบแท้จริง รักตัวเองใน ได้แบบแท้จริงอะค่ะ คุณจะก้าวไปข้างหน้าโดยที่ คุณไม่คิดที่จะหันหลังกลับไปหาอดีตอีก แล้วก็อีกในหนึ่ง ช่วงนี้คุณเดินทางบ่อยด้วยหรือเปล่า หรือแบบว่าทำงานที่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไร มัน มันต้องแอคทีฟอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ จะบอกว่าดวงของคุณจะดีขึ้น ถ้าเกิดคุณไม่เฉื่อยชามากเกินไป ไม่เฉื่อยชาในที่นี้หมายถึงว่า มันออกกำลังกายหรือมัน มันขยับร่างกายออกกำอยู่กับ อย่าอยู่กับที่นานเกินไปนะคะ เดี๋ยวคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา หกดาบ เขาอะ เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดเขายังนิ่งยังเงียบอะ คนคนนี้เหมือนเป็นคนที่ไม่ทำตามความรู้สึกของตัวเองนะเหมือนเขาจะพยายามใช้เหตุและผลอยู่ตลอดเวลา ถามว่าคนในบางคน อันนี้อาจจะเป็นในบางกรณี คุณเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับใครไปแล้ว เขาก็ยัง ไม่ทำอะไรอยู่ดี นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในชีวิตของเขาตอนนี้มันไม่ได้เอื้อ ให้แบบว่า มีความมั่นใจเดินหน้าง้อคุณหรือทำอะไรในความสัมพันธ์มันดีคือให้ดีขึ้น ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาชีวิตอะไรที่มันติดขัดหรือบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ มันไม่เป็นไปอย่างที่เขาหวัง คนคนนี้แอบดูแอบส่องคุณหนักมากนะ แอบดูแอบส่องคุณมากแล้วก็ เขาเห็นถึงความเข้มแข็ง เห็นถึงความแข็งแกร่งแข็งแกร่งในตัวคุณตอนนี้ คุณอาจจะไม่ได้โพสต์เรื่องเศร้า ไม่ได้โพสต์เรื่องแบบที่ทำให้ตัวเองทุกข์ใจเสียใจอีก อาจจะเพราะแบบว่าเป็นช่วงปีใหม่ เริ่มปีใหม่ตัวคุณก็เหมือนกับคนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ ถามว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าเกิดว่าในตอนนี้คุณรู้สึกว่าไม่ไหว คุณรู้สึกว่า กว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันเนี่ยมันยากเย็นเหลือเกิน เชื่อเถอะว่าไพ่สเตนขึ้นมาเนี่ย วันหนึ่ง คุณจะมีความเข้มแข็งและมีความแข็งแกร่งนะคะ ตัวเขาเองอ่ะ มีผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หรือเพื่อนเนี่ยแหละ พูดว่าตอนที่เขาอยู่กับคุณน่ะ หรือมีคุณอยู่ในชีวิตอ่ะ เขาดูมีความสุข เขาดูแบบว่าชีวิตอ่ะดูดีกว่าตอนนี้ แต่ตัวคุณอ่ะจะเป็นในเรื่องของถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มาคุยกับคุณหรือเพื่อนคุยกับคุณอ่ะ จะทักว่า เฮ้ย เธออ่ะ ดูไม่เหนื่อยเหมือนที่ผ่านมานะ เธอดูสดใส เธอดูมีเสน่ห์ สเตน เธอดูมีเสน่ห์ เธอไม่เหมือนก่อนหน้า ที่ มีแต่ความอมทุกข์ Chariot โอ้ เขา ตัวเขาเองอ่ะ เหมือนไปดูดวงมาด้วยเหมือนกันนะคะ ไปดูดวงมาด้วยเหมือนกัน ตัวคุณก็ดูเหมือนกันแหละ รู้เขารู้เรา เอ่อ แล้ว เนื้อ เอ่อ คนที่เขาไปดูอ่ะ บอกว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา แล้วก็มีเหตุให้พลัดพราก และการกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง จะทำให้รักยืนยาว อืม ซึ่งจริงไหม คุณรู้ไหมว่า The Emperor แล้ว The Empress เนี่ย ขึ้นมาเนี่ย คุณกับเขาอะค่ะ คือเนื้อคู่กัน แต่ The Emperor กับ The Empress มันจะมีช่วง ช่วงแยกจาก ช่วงบททดสอบ หรือช่วงที่ จะต้องทำ มีเหตุการณ์ที่จะต้องให้ต่างคนต่างเติบโต ช่วงก่อนหน้า อันนี้เราไม่ได้ดูดวงแบบ เข้าข้างใครเลยนะ จะพูดในตัวของคุณก่อน ตัวของคุณก่อนหน้าอาจจะมีการยึดติดที่เขา ทุ่มเทที่เขา ทำทุกอย่างให้เขา คือนึกถึงเขาอะเป็นคนแรก ก่อนสิ่งอื่นเสมอ ก่อนสิ่งอื่นเลย ก่อนตัวเอง ก่อนอะไรก็แล้วแต่ ก่อนหมาแมวที่ตัว ตัวเองเลี้ยงด้วยบางคนน่ะ แล้วทีนี้คุณยัง อาจจะบอกว่าคุณยังไม่เป็น The Empress คือยังไม่รู้จักรักตัวเอง ยัง ทำอะไรที่มันเหนื่อย ทำอะไรที่มันเป็นการพยายามดิ้นรนไขว่คว้า ซึ่งมันไม่ใช่ ดวงความรักของคุณน่ะ แล้วบางทีอ่ะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ เพื่อทำให้คุณกลับมาทำสิ่งต่างๆที่ เขาเรียกว่าเด็กภายใน คนเราจะมีเด็กน้อยภายในตัวค่ะ ที่ต้องการบ้างอ่ะ การกลับมาเติมความรักให้กับตัวเอง แล้วคุณน่ะ ถ้าเกิดคุณทำได้ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ ไม่ อันนี้ไม่ได้เป็น energy ของความโกรธเกลียดแค้นเขานะคะ แต่หมายถึงว่า คุณไม่ได้ต้องการความรักจากเขา เพราะว่า คือไม่ต้องการให้ใครมาเติมเต็มอะ หรือแบบต้องการให้ เอ้ย ใครสักคนถามเหนื่อยไหม กินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ฉันถามตัวเองได้ ฉันหิว ฉันก็ไปกิน ประมาณนี้ บางทีบางสิ่งบางอย่าง ถีบให้คุณ รู้จักคำว่าเติบโต การอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วคุณจะรู้สึกว่าพลังงานความรักมันอยู่รายล้อมรอบตัวคุณเลย ทั้งๆที่คุณก็อยู่คนเดียว นึกออกใช่ไหม ส่วน The Emperor บางที ตัวเขาเองไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ หรือเฮ้ยดูเป็นคนเก่ง หรือดูเป็นคนแบบ เพอร์เฟกต์ขนาดไหน แต่บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อให้เขาอะรู้จักคำว่าภาวะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ รู้จักคำว่าผู้นำครอบครัว ผู้นำความรัก หรือในเรื่องของการแบบ ไม่ใช้ชีวิตไปวันๆน่ะ ถ้าเมื่อก่อนเขาเป็นแบบพวก The Fool พวกแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เอะอะหนีปัญหา เอะอะ เอ่อ เอะอะบอกเลิก เอะอะหนีปัญหา เอะอะแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ไม่ขาดความรับผิดชอบ บางทีบางสิ่งบางอย่างจักรวาลก็ต้องสอนเขาอะค่ะ พอ พอนึกออกใช่ไหม เอ่อ การที่ตัวเขาแบบหลอกแหลกหลอกแหลกหมายถึงแบบเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นการได้รับอยู่ฝ่ายเดียวโดยไม่คิดที่จะทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ย หรือการทำ ผิดศีล การทำผิดขนบธรรมเนียมประเพณีแบบเนี้ย บางทีบางสิ่งบางอย่างก็ เกิดขึ้นเพื่อให้เขาแบบ รู้จักคำว่า เฮ้ย ต้องมั่นคงได้แล้ว ต้องวางแผนอนาคตได้แล้ว พอ พอนึกออกใช่ไหมคะ ห้าไม้เท้า ห้า บางทีความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ตัวเขาเองอ่ะเหมือนนั่งทะเลาะกับตัวเองอยู่นะ เดี๋ยวมาดูว่าทะเลาะเรื่องอะไร เดี๋ยวก่อนนะคะ เด็กถือเหรียญ เก้าเหรียญ เพราะว่าในตอนเนี้ย ตัวคุณน่ะ ในสายตาของเขาอ่ะ คือคุณดูมีความสุขมาก คุณดูมีความสุขมากกว่าตอนที่มีเขาอยู่อีก แต่ถามว่าตัวคุณน่ะ ก็เหมือนกับฉันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ ฉันก็ทำงานหาเงิน แล้วก็ปนเปรเปปนเปื้อตัวเอง เปตัวเอง แต่บางทีอะ การที่คุณกลับมาเปตัวเองก็ทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ รู้ไหมว่าคนคนนี้เหมือนเฝ้ามองดูคุณตลอดเลย แล้วถ้าเกิดว่าเขาทักมา มันจะเป็นช่วงที่ คุณไม่ชัวร์ คุณไม่ชัวร์ว่า คุณยังรักเขาแบบเดิมหรือเปล่า คุณอยากมองเขาไปยาวๆก่อน ไม่ด่วนผีผามแบบ เฮ้ยดีใจโอเพนให้เขากลับมาอีก เขาอะเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ เขาจะมีหนึ่งนะ คนเนี้ยจะเอา บางอย่างที่มันเป็นตัวกลางตัวเชื่อมให้คุณกับเขาอะได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องในบ้าน คนในบ้านหรือ การงาน เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับอัศวินถือเหรียญด้วย การงานที่คุณทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนบางทีคนคนนี้เหมือนมาขอการปรึกษาด้วยนะ แบบเขาจะไม่ได้เนี่ยราชาถือเหรียญ เขาจะไม่ได้เชิงแบบมาขอโทษตรงๆอ่ะ บางทีคนคนนี้ก็มีการเสียหน้าเสียฟอร์มเหมือนกันนะคะ แต่ตัวคุณจะไม่ค่อยแบบ เหมือนไม่ค่อยมัน เหมือนไม่ค่อยไว้ใจเขาสักเท่าไหร่ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะตัวเขาเหมือนแบบดูเนียนๆนิ่งๆมาอะไรอย่างเงี้ยด้วย แล้วก็เขาเองเขาก็รู้ว่าคุณ เปิดใจให้กับเขายากด้วยนะคะ การติดต่อมายังไงคนคนนี้ก็จะติดต่อมาหาคุณนะ เพียงแต่ เหมือนกับกลัวการตอบกลับของคุณอยู่เหมือนกันน่ะ เพราะว่าเขารู้ตัวว่า เขาทำให้คุณเจ็บปวด เขารู้ตัวว่า เขาทำให้คุณเสียใจ แล้วสิ่งหนึ่งที่ ถึงเขาจะทักมาแต่คุณก็ยังกลับไปรักได้ไม่สุดอะค่ะ เพราะว่าอาจจะมีบางอย่างอันกระทำการกระทำบางอย่างของเขาที่มัน ค่อนข้างที่จะฝังใจคุณ แล้วเขาก็ เขาอะจะเคย เดาทางคุณออกทุกเรื่อง เขาเริ่มไม่มั่นใจแล้ว เพราะว่า คุณนิ่งจนเขารู้สึกว่า ไม่รู้ว่าคุณยังรักเขาแบบเดิมอยู่หรือเปล่า เอาจริงๆอะตัวในบางคนนะคะคุณก็ยัง ตัดเขาไม่ได้หรอก เพียงแต่คุณจะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ถูกเขาควบคุมอีก เขารู้นะว่าคุณแบบบางที จากคนที่เคยให้ความสำคัญอะไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้คุณก็หันรับ แต่คุณเริ่มไม่รับหรือมีการตอบข้อความช้า มันไม่ใช่อะไรหรอกสองเหรียญคือคุณมีความคิดที่ว่าสมมุติว่าทะเลาะกันแล้วเขาหายหน้าไปอะค่ะ คุณจะมีความคิดที่ว่าแล้วถ้าเกิดว่าอนาคตมีปัญหา เกิดขึ้นอีกแล้วถ้าเขาหายไปอีก และถ้าฉันจะเจ็บช้ำๆซ้ำๆแบบเดิมเนี่ย ฉันไม่ไหวแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย คุณจะคิดมากยิ่งขึ้นนะคะ The Wheel of Fortune คนคนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เพื่อคุณนะ จากตามหน้าไพ่เนี่ย ในเรื่องของการก้าวไปข้างหน้าการเปลี่ยนแปลง The Wheel of Fortune คนคนนี้จะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณแต่คุณเป็น The Death อะ โอ้โหแปดเหรียญ เดี๋ยวขอดู The Death ในฝั่งของคุณหน่อยนะคะห้าเหรียญ โอเค เขาจะพยายามพิสูจน์ให้คุณเห็นว่า เขาจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันราบรื่น และเป็นไปในระยะยาวแบบที่มีแต่ความเข้าอกเข้าใจ แบบที่ ไม่มีปัญหาอะไรอีก อืม เขาจะแสดงความจริงใจให้คุณเห็นแบบสม่ำเสมอเลยนะคะ แต่ตัวคุณที่เป็น The Death ห้าเหรียญคือแบบ นึกออกใช่ไหมว่าคุณ คุณไม่มั่นใจแล้วว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะปลอดภัยสำหรับคุณไหม เด็กถือไม้เท้า เขาจะยอมคุณทุกอย่างเลยนะ เอาจริงๆ แล้วตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไง หกเหรียญ สิบถ้วย ห้าถ้วย เขาเสียใจ เขาอะคิดว่าคุณเป็นคนที่ให้เขามาตลอด คุณยังคือความสุขของเขานะ เขาได้แต่โทษตัวเองซ้ำๆอะค่ะ อืม ที่ วันนั้นไม่น่าพูดแบบนั้นเลย วันนั้นไม่น่าทำแบบนั้นเลย ไม่นั้นป่านนี้ก็ อ่า The Hermit The Hermit ราช- ราชาถือไม้เท้า ไม่นั้นป่านนี้ต่างคนต่างแบบดูแลซึ่งกันและกัน ให้คำปรึกษาซึ่งกันและกัน เขาอยากรักษาคุณไว้ในชีวิตของเขานะคะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาเนี่ย แปด มันเป็นเวลาที่ไม่สามารถระบุได้ เพราะแปด เป็นเกี่ยวกับเลขหนึ่ง แปดไม้เท้าจะเป็นอะไรที่กระทันหัน คุณไม่ได้ทันตั้งตัว อืม ทีนี้มาดูข้อความจากเขาถึงคุณหน่อยนะคะ สักสี่ใบ เขาบอกว่าถ้าเขายังไม่ได้ผละออกจากคุณน่ะ ถ้าเขาตามคุณเราอยู่ด้วยกันน่ะ เขาจะสูญเสียทุกสิ่ง ในตอนนั้นเหมือนต้องแยกกันก่อนน่ะ คุณพูดถูก ไม่รู้ว่าคุณพูดอะไร เขาฝันถึงคุณบ่อยมากนะ มาดูกันว่าอันนี้คืออะไรที่ ที่เปิดมาแล้วเขาขึ้นว่าอย่างแน่นอน ราชาถือดาบ สิบไม้เท้า สี่ดาบ หนึ่งไม้เท้า ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ในชีวิตหรือเปล่านะคะ ในเหมือนช่วงนี้เขาเหนื่อยมากๆ สี่ดาบ ถ้าเขาแก้ปัญหาชีวิตนั้นเสร็จแล้วอะ หนึ่งไม้เท้าความสัมพันธ์นี้จะได้มีการเริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เขาอะอยากถามว่าทำไมคุณถึงเลือกเขา เขาพยายามใช้กฎแรงดึงดูดที่เคยเคยได้ยินใช่ไหม กฎแรงดึงดูดให้อีกฝ่ายนึกถึงให้อีกฝ่าย ทักหาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะมาดูราศีลัคนา ราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ไม่ฝั่งตัวคุณก็ฝั่งเขานะคะ จะรวมราศีลัคนาอยู่ในนั้นด้วย เอ้ย รวมดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ในนี้ด้วยนะคะ เมษ พฤษภมังกรกัน พฤษภ ตุล เมถุน โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ